เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มองมองนี่สิสิเป็นหมองเฮ็ดเทือนได้ บ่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 ใส่หมองเก่าบ่ใส่หมองเก่าก็ยะ ฮะ
มาขายขายจักบ่น่ะ
เอาหมองไหนก็วะ เพราะว่าตอนนี้ยังสิคนไปอยู่นะแถวนี้ว่ามันสิเป็นบริเวณที่เฮาสิเคิงเฮือนน่ะนะ โดย
ถ้าไว้ญี่ปุ่นเป็นนะ
ให้ไว้ใช่เนาะ ไว้เจบ่เจข้างนั้นบ่
ข้าง แม่นที่ว่าน้ำจับอยู่นะ
เอ่
ใกล้ๆกันนะ
อ ได้บ่เจ้าวะเอาเนาะ อ่า พอ เอาบ่ไปมันมันใกล้ของหน้าบ่ไปอีกหน่อยนึง เสาหน้าสิบสองเก้าต้นเนาะ อ่าแล้วก็ปูนปูนเขียวนี่เสาซอบเนาะ
ปูนแดงห้า
ปูนแดงห้าซอบนี่แล้วก็ทราย
ได้
หนึ่งแห่หนึ่งเนาะ
เจ้า
แล้วก็บล็อกแปดร้อยก้อนเนาะ
เจ้า
ตามตามใบบินตัวนี้เลยพี่น้องเนาะ นี่ อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเสาครับ นั่นน่ะพอดีช่วงรอบบ่ายเนาะ
บ่ายจังน้อย เจ้า
เออถือว่ามาในเซตเดียวเลยวันนี้พี่น้องเลยเนาะ
พอเขาลงมือ
<laughs> พอดีเทเสาแล้วเนาะ
แม่น
เออมันอยู่นี่
อืม
หน่อยคือลายนี่ ลาย <laughs> เฮ้ย ย่านเอาย่านจากไหนเงินสิย่านวันนี้ถ้าเวลาคนยังหาเงินอยู่ย่านเงิน <laughs>
เขาเพิ่นนับขึ้นก่อน
อันนี้อันนี้สิบล้านพี่น้องเลยเนาะ ยังไม่ได้แก้เจี้ยเลยเนาะ <laughs> สิบล้านตัวนี้เนาะ อ่าเจ็ดแปดเก้านี่เนาะ ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ ซอยเต็มที่เลยนี่เนาะ <laughs> โอ้
สวัสดีเด้อ
โดยน้องสบายดีเนาะจะได้น้องดีใจบ่
โดยดีใจ
เออจะได้เฮือนดินดับบัดนี่เนาะ
โดย
อ่า เอาตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลา ประมาณสิบโมงปลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดสิบเอ็ดโมง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขูสู่คน พบๆกับซ่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบๆกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมื้อที่ว่า ทางบ่าวแสนนัดกับ เพิ่นผู้มาส่งเครื่องอุปกรณ์เฮือนซานบ้านซองของทาง อ่าน้องสายฝนประตูโจยเนาะตอนนี้เพิ่นเอาดินบล็อก มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิคอยทยอยเข้ามาส่งเนาะเพราะว่าสิส่ง เบิดบัดหนึ่งที่หนึ่งที่เดียวเลยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าก็ เป็นเป็นเที่ยวเป็นหยังไปนั่นแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้ในรอบนี้เพิ่นเอาบล็อก อ่าแปดร้อยก้อนเนาะมามาก่อนแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่สิตามเข้ามา เพิ่นสิมาสองรถบ่คือว่ารถเดียวจังไดก็ยังบ่ทันรู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็น รถหนึ่งเนาะอ่ารถบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิทยอย อ่าเข้ามาส่งเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะเพราะว่ามันหลายได้ที่เฮาอ่า สั่งเข้ามานะพี่น้องมีทั้ง ปูน มีปูนมีเสา มีบล็อก อ่า มีแห่ทรายเนาะ อ่าที่ว่าทางบ่แสนสั่งเข้ามาตอนนี้เพิ่นเอาบล็อกเข้ามาฮอดแล้วไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อ่าสิ่งที่ลืมบ่ได้ชูดก็คือทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะก็ทางผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะอ่าที่ว่าคอยเบิ่งคอยชมอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่สนับสนุนเนาะช่องทางบ่แสนนะครับ อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ทางแม่เพชรเนาะที่ว่าได้ อ่าสดซอยทางครอบครัวของทางลุงโจยก็ขอให้แม่ อยู่ดีมีแห้งได้แม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงให้ อายุมั่นยืนยาว อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ครับลูกหลานต่อไปเด้อแม่เด้อเนาะก็ขอบคุณที่ทางแม่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยทาง อ่าน้องสายฝนลุงโจยเนาะก็ขอให้แม่ ได้บุญหลายๆเนาะบุญที่ว่าแม่ได้เฮ็ดได้สร้างในมื้อนี้ และอ่าทางมื้อนี้และทางก่อนหน้านี้เนาะก็ขอให้บุญฮอดยอดถึงทางแม่เพิ่นเด้อแม่เด้อเนาะ และก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่าน อ่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญมาโดยตลอด เนาะแล้วก็ก่อนอื่นเบิดก็ให้พี่น้องเนาะอ่า อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่แสนแน่แล้วก็ อ่าขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะสิ่งที่สำคัญพี่น้องพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันในการเดินทางเนาะไปเข้าไปชมกันจักหน่อยสิว่าเว้าหลายอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ทางประตู ตู้โจย เฮ็ดเวียกแต่เช้าแท้นี่สบายดีบ่ตู้
นี่
เฮ็ดหยังนั่น
พอให้เขาลูก
สาธิตข้าวอีกแล้ว
โดย
โอ้เนาะบ่อยู่ซื่อๆเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ใครเห็นหุ่งนี่เนาะ
อืมได้แล้ว
เออ
อย่างทนยิบ
<laughs> เอาได้สองหน่วยได้
อืมอย่างทนยิบ
ได้หน่วยหนึงเนาะอันนั้นเนาะ
อย่างนึง
เออได้หน่วยหนึงบัดนี้ตัวนี้ยังอีกอยู่นี่
ตัวนี้ก็เห็นพามันแล้วอย่างเห็นแม่มันอีก
อื มอืม ไม่
ไม่พุ่ง
ไม่พุ่งจักเบิดได้บ่
หมดแหละบ่มี
เออ
ก็พอคอแต่ว่าปรุงเลยเขาตัดไม้
โดยโดยโดย
ไม้เขาปลูก
โอ้ผู้พี่น้องเนาะเมื่อยสานกีตาร์แล้วก็มาเอ้ยเมื่อยสานทิพข้าวแล้วก็มาดีดกีตาร์ดีดพิณบัดนี้
โดย
โอ้นี่แหละความสุขของคนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้ฮักไว้ก่อนบ่บ่ตุ
บ่หาใช้เอาจะสีแล้ว
เออลูกละฮักได้ฮักเป็นขอบเป็นขอบเป็นกลางกลางครึ่งกลางได้
นี่ให้ก็ได้
เออ กล้าโลดเนาะ
กะอารมณ์แล้ว ของเขาเป็นแหละถ้าเขาเป็นเนี่ยแม่น
เออ ฮักได้เนาะได้ฮักครึ่งได้
อ่าให้สีก็ได้อ่า
เออ
นี่แหละ
เนาะกำลังสาธิตเขา กำลังตั้งพี่น้องเนาะอืม
ต่าง
เห็นแล้วว่าเครื่องรถเพิ่นมาส่งอ่ะ
โอ้เห็นแล้วพอเห็นแล้ว
เออเห็นแล้วเนาะ
ใจเด้อลูกเอ้ย
เออก็บ่บ่ตู้บ่บ่ต้องไปซอยเพิ่นหรอกอยู่โฮมนี่แหละเด้อ
โดยโดย
บล็อกแปดร้อยก้อน
โดยโดย
อ่าสั่งมาน่ะเด้อ อ่า
ใจลูกเอ้ย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำเพิ่นว่ามี
เพิ่นดีมีแห้งจ้า
อ่า อ่า
ติดคุบคุบไข่ให้นี่เพิ่นให้รับให้รวยให้ดีมีแห้งเพิ่น
อ่า โดย
มาเสร็จ
ใกล้จะได้ขึ้นดินแน่ประตูกันเนาะ
สาธุลูกเอ้ยจ้า
<laughs> โดย
ดีมีแห้งดี
อืมเอาเอาฉันที่เข้าไปต่อเดี๋ยวลูกไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
เออมีทั้งวิทยุมีทั้งกีตาร์มีแต่เสียงรำเสียงเพลงโอ้ยเนาะ <laughs> ฮักนะผู้ตู้นี่ก็ได้เนาะ เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักม่วนมักซื่นเนาะ เออโห อ๋อโธ่ อ๋อโอ้รถใหญ่รถนี่เนาะ รถใหญ่รถนี่เนาะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มองมองนี่สิสิเป็นมองเฮ็ดเทือนได้ บ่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 ใส่มองเก่าบ่ใส่มองเก่าก็ยะ ฮะ เอามองไหนก็วะ เพราะว่าตอนนี้ยังสิคนไปอยู่นะแถวนี้ว่ามันสิเป็นบริเวณที่เฮาสิเคิงเฮือนน่ะนะ โดย
เลิกไว้ญี่ปุ่นไปนะ
ให้ไว้ใช่เนาะ ไว้เจบ่เจข้างนั้นบ่
ข้าง แม่นคือว่าน้ำจับอยู่นะ
เอ่
ใกล้ๆกันนะ
อ ได้บ่เจ้าวะ มันน้ำสิบ่ไหลใช่บ่ ฮะ เจมองหน้านี่บ่
บนสุดนะบริเวณบน
นี่ถอยถอยมาแหละมามาแอบมองนี่เนาะ อ่าพอดีรถเฮาเข้าได้อยู่บ่ล่ะ
อยู่หันบ่
เลยบ่ว่าบ่ให้มันตันนั่นห้องน้ำได้หรือว่าได้บ่ได้บ่มองนี่ เนาะ แอบมองนี่เนาะเพราะว่าเฮาเข้าทางไหนก็ได้เออมองนี่ก็ได้นี่เอามองนี่ อ่าเพราะว่ายังอยู่คนมาอยู่ทางนั้นกะเนาะ อ่า
เพราะว่าตัวเลือดจะอยู่หัน
เพราะว่าตัวเพื่อนนั้นมันอยู่แถวนี้อ่ะนะก็ได้บ่ได้ <laughs> เออตัวเสาเสาได้ไง
เขา เดี๋ยวมาอีกรอบหนึง
อ๋อไล่ไล่มื้อนี้บ่เล่นบ่ครบบ่เล่นมื้อนี้บ่
แม่นแม่น
โอ้โดยโดยโดย อ่าถือว่าหลายรอบอยู่ได้เนาะ
ยังมาอีกรอบหนึง
โดยโดยโดย ปูนปูนได้ปูนกัด
บาดเดียวเลย
อ่าอืมอืม อันนี้อันนี้เป็นรถใหญ่เลยเลยพี่น้องเนาะ อ่า พอ
พอบ่
เอาไปมันมันใกล้ของหน้าเว้ยไปอีกหน่อยนึง ไปอีกไปอีกหน่อยนึง อ๋อรถพวกใหญ่ไปหน่อยเนาะ พอไปไหนอีกหน่อยนึง ไปไหนอีกหน่อยนึง อ่าไปอีกโยกไปอีกหน่อยนึง โอเค โอเค อ่า อ๋อ โอ้ โอ้ ใช่ อ๋อว่าได้กับเครื่องเครื่องหนึ่งของรถตัวนี้น่ะมันจะเป็นรถใหญ่รถเนาะ อ่า อ๋อพี่น้องเอ้ยข้างใน เพราะว่าขั้นก่อนนั้นน้อยเนาะ อืม โอเค เออ อ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ของบักใหญ่บัดนี้เนาะ อืมเพราะว่าบริเวณนี้เฮาสิเฮ็ดอยู่แล้วอะนะ อ่า วันนี้เสาร์มาก็สิให้เพิ่นไปป้าไว้แถวนี้บัดนี้มาก็ป้าไว้เฮา เสา ป้าไว้แถวมอก็ได้เสามันจังมันอยู่ไกลเด้ อ๋อของบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ รถคันบักใหญ่เลย เนาะ อืม สวัสดีเด้อ โดย อ่า
ยังแต่ปูนกับเสาตัวน้อย
โอ
ตอน้แรกเขามา
ตอนแรกบ่มาส่ง
ตอนแรกเขามา
อืม ตอนแรกอันนี้ ยังยังยังสองอย่างเนาะ
เจ้า
มีปูนกับเสาบล็อกบล็อกเขา
หินทรายกับ
หินทรายได้แล้ว อันนี้เป็นเป็นรถเพิ่นจะเท่าไหร่ก่อนนี่
หกเม็ดก้อน
หกเมตรก้อน
เจ้า
อ๋อรถหกเมตรก้อน
ใช้แนวละสามเม็ดก้อน
อืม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 
ทำสองพันรถ
แต่ว่าเป็นรถใหญ่เลยเนาะ
แม่น
อ่าอ่าอ่า
ที่ใช้อันนี้มากก็แล่นสองเทื่อบ่ <laughs> เรือบ่หลาย
<laughs> เออ
อันนี้มันใช้มาพร้อมกันเลย
อ่ายังแต่เสากับปูนนั่นบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
ช่วงบ่ายป่ะ
แม่น
อ่าอ่าอ่า
เขาลบเมื่อตอนแรกจังหน่อยบ่ายจังหน่อย
ช่วงบ่าย อ่าโอเคโอเคพอดีแล้ว
เจ้า
อ่าอ่าอ่า มันมันใจใจเลยเนาะ
แล้วแต่เจ้าจะเจ้าอยากจ่ายเลยก็ได้หรือว่าอยากจ่ายนำเขามาก็ได้
แล้วแต่บ่ อันอันนี้อัน
เออ
อ่า
คอยเจ้าของเออแม่น
เจ้าเจ้าของเองเล่นบ่ โอ้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นไปนั่งอยู่ห้องถ่ายป่ะเดี๋ยวว่าฉันเข้าไปไปนั่งอยู่ห้องถ่ายไปห้องถ่ายอ่าอ่า อ่าโดยโดยจ่ายเงิน ฮะจะกลับเลยบ่
เออ เขาสิกลับเมื่อก่อนเขา
เอ้า อ๋อว่าจะจ่ายเงินน่ะนะ
เออจ่ายก็
ไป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 จ่ายจ่ายเงินก่อน
จ่ายเลย
คิดว่าจะมาเบิ่ง
ถ้าเขาเพื่อที่แล้ว
มามาจ่ายเงินก่อน ตามบินนี่เลยเนาะไอ้เนาะ อ่า มา ปีก่อน อืม
แต่ลบ
ประตูเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน เออ
เข้า
หาทิพเข้าโอ้ยลูกขนาดจังว่าใครเห็นหุ่งนี่
งามนะ
<laughs> เอองามได้หมั่นดี
อ่ามัน
เออเตียงขึ้นไปเฮาเป็นชีตบาทนี่
บ่ข่อยมันข่อยมันหนักนี่
เออยังต่ำเนาะ <laughs> เออ พอประตูมานั่งอยู่พี่ อ่าพอดีสิบสี่ล้านเก้าแสนเนาะ
จ้ะ
อ่าสิบสี่ล้านเก้าแสนพี่น้องเอ้ย อ่า มีมีเสาหน้าสิบสองเก้าต้นเนาะ
ปูน
อ่าแล้วก็ปูนปูนเขียวนี่สาวซอบเนาะ
ปูนแดงหา
ปูนแดงห้าซอบนี่แล้วก็ทราย
ได้
หนึ่งแห่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วก็บล็อกแปดร้อยก้อนเนาะ
จ้ะ
ตามตามใบบินตัวนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเสาครับ นั่นน่ะพอดีช่วงรอบบ่ายเนาะ
บ่ายจังหน่อย จ้ะ
เออถือว่ามาในเซตเดียวเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอเขาร่วมมือ
<laughs> พอดีเทเสาแล้วเนาะ
แม่น
เอ
เทเช้าแล้วสองสามมื้อแล้ว
อเพราะว่าสร้าง สร้างเสาไปนะเพิ่นประมาณช่วงไหนก็บ่ใช่สร้างไปนะ หลายมื้อเติบอยู่แล้วเป็นอาทิตย์แล้วจังเนาะเพื่อว่าได้เพื่อเทเนาะ
เพื่อเทแล้วเพื่อมันสิแห้งอีกของก็เฮาต้องได้ปาไว้สามมื้อสี่มื้อพู้นแหละ
<laughs> อืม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 
บ่แม่นเทแล้วมื้ออื่นเอาไปแล้วมันบ่ได้
เออ
<laughs> มันหัก
อืม
มันหัก
ประตู
มันหักไปลบมือ
บ่ายมันอยู่นี่
อืม
หน่อยคือลายนี่
ลาย
ลาย <laughs> เฮ้
ยาก
ย่านเอาย่านจังได๋เงินสิย่านวันนี้ธรรมดามันยังหาเงินอยู่ย่านเงิน
เขาให้อยากได้แล้ว เจ้าคือย่าน
โอ้ย
ไม่เคยไหล้
โอ เนาะอ่าถ่ายรูปมาในว่ามันเผย อ่า เนาะ เออเอา อ่ะประตูแนวกล้องเด้อ อ่ะ
โอเค
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนำนำมันก่อนอ่า
เอานับนำบ่ เพิ่นนับขึ้นก่อน
อันนี้อันนี้สิบล้านพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้แก้เจี้ยเลยเนาะ <laughs> สิบล้านตัวนี้เนาะ อ่า อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าในในบินเฮากี่เท่าไหร่ก็ เก้าแสนเนาะกี่เนาะ เก้าแสน เก้าแสนเก้าสิบ เก้าสิบพันเอ้ยเก้าแสนเก้าแสนถ้วนป่ะ เก้าแสนถ้วนนะ เห็นป่ะเก้าแสนเนาะ
แม่นละ
เอาออกแสนหนึ่ง
เออแล้ว
อ่า
สี่ล้านเก้าแสน
เอา เออเอาเอาแค่นั้น
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เนาะ ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ อ่า
สิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้าน อ่าตัวหัวตู้มึงแน่ เนาะเพื่อสิ เพื่อสิหาได้เงินกันเนาะ
โอ้ยสาธุ คุณเพิ่น
<laughs> เป็นบุญของประตูดีได้นี่นะเนาะพี่น้องเอ้ย
คุณช่วยพอเพิ่นอยู่ดีมีแรง
อืม
ได้ให้ให้คนนี้
เบากระเป๋าไว้ได้เติบพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเบากระเป๋าไว้ได้เติบ <laughs> โอ้ เออ แห่ทรายกะ พอดีมามื้อนี้พอดีเลย ที่จริงอ่ะคุยกับเอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นว่าสิมาส่งเพิ่นว่าสะดวกหามื้อไรว่าซั่นนะว่าซั่นก็เลยว่าวันที่สิบหกเด้อว่าซั่นนะอ่านัดเลยว่าที่สิบหกเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนมือแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
อืม
ยังบ่ได้ให้เพิ่นมาส่ง <laughs> เออเวลาเช้ามาก็จังเริ่ม อ่าเรื่องค่าส่งค่าสร้างจังว่าไอ้สร้างให้เพิ่นมาสร้างมาดำเนินการ
สิบ
อืม ประตูจนสั้นบ่บ่เคยจำเงินหลายปานนี้
เคยเห็นเงินหลาย
<laughs> เอออันนี้คันเริ่มต้นเลยประตูเอ้ยนี่ยังบ่ได้เบิดแต่ซำนี้ได้นี่น่ะ
พอบ่เคยเห็นบ่เคยได้
เออเฮือนน่ะเพื่อจะเบิดได้แต่ละหลังบ่ได้น้อย
พอบ่เคยได้เคยมีเนาะตื่นแล้ว
เออ <laughs> เออ
อ่าเงินค่า บล็อกค่าแห่ค่าทราย
โดย เพราะมันเป็นรถใหญ่ไปหน่อยเนาะเครื่องแฮเครื่องทรายกับผู้ใดแบบว่า
อืม
เป็นเป็นเป็นอย่างละรถเลย
ครบแล้ว
ครบแล้ว
อ่า
ครบเนาะ
สิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้านเก้า
อืม
เก้าแสนแมน
แสน โอเค
เอาขอบมกขอบใจหลายๆเอาให้ได้ลังใหญ่ๆอีก
โดยโดยอ้าย <laughs>
เอากลับก่อน
ใจเด้อ
โอเคอ้ายเดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจขอบใจ ตอนบ่ายสิเอาเสากระปูนมาให้อีก
เด้อ โอเคโอเค เอาพี่น้องเอ้ยทาง เบา บ่อย
บ่จอน
ว่าจอนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> เอาบ่ได้ขึ้นไปเหนือบ่
บ่รอบนี้บ่ได้ขึ้นรอบนี้
โอ้บ่ได้ขึ้นนะอาจารย์เนาะ
คาเวียกเลยบ่ได้ขึ้น
เออโดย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 
มาทางนี้ก่อน
มาบุกทางนี้มื้อนี้เนาะ
มาทางนี้ก่อน ใช้บ่พรทางใดล่ะ
<laughs> มาพรบ่มวยเพิ่นเข้าไปในหาน้องมัน น้องอิหยังก็ น้องน้องเบยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เจ้าก็มาประจำอยู่พี่เนาะเดี๋ยวนี้
แม่น
<laughs>
อ่าพวกค่อยกันนอนอยู่พี่เมื่อคืนนี่กะเนาะ
มาได้จักคืนล่ะ
ให้คืนนึง อืมแล้วขึ้นมาฮอดพอดีเนาะ
แม่
เออ <laughs> เอาดิคุยโดยโดยครั้งแรกบ่นี่นะ
<laughs> รถจักรขึ้นมา หากันมาครั้งแรก ครั้งแรก
เออครั้งแรกเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ประตูเพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนแป๊บนึงเนาะ อ่าประตูไอ้ตู้ อ่ามาให้อ่า เงินที่ว่าทางบ่แสน อ่าจ่ายค่าเครื่องเมื่อกี้นี่สิบสี่ล้านเก้าแสน
โดย
อ่าค่าเครื่องทั้งหมดทั้งมวลก็เนี่ยตามรายการนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น เงินของแม่เพชรเด้อแม่ตู้พ่อตู้เด้อ
โดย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 
อ่ามีแต่นั่นแหละมีขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นแน่เนาะ
อ่าขอบคุณขอบใจเด้อทางมันไม่ใช่เพื่อนกะให้เพื่อนอยู่ดีมีแรงเด้อความสุขให้ได้ความไข้ให้มีให้ตลอดปลอดภัยไปเหนือถึงใต้ให้ตลอดปลอดภัยเอ่อให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยให้กว่าเก่าและสำให้ลูกหันได้รวยกว่านี้ต่อไปสาธุจะถูกทุกการ
โดย โดย โดยสาธุเนาะ เอา
ลูกก็บ่าวแสนบ่าวพ้วยก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกสายอย่าให้อยู่ดีมีแห่งทุกคนเด้อพวกที่มาช่วยพ่อก็
ดีใจนำ อืม โดย
ทุกสาย
อ่า <laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินเนี่ยมะเขือ
นี่มะเขือโอ้
วานนี่ก็กิน
มะเขืออันมักแตงอันว่า
เออเนี่ยกิน
อ่าเจ้เพิ่นมาขายให้น่ะบ่
โดย <laughs> ว่าก็
<laughs> มาไหนขายบ่ใช่น้ำเทือพี่น้องเนาะ
จะมีบ่มี
โอ้ยจักมีวิจักชื่อชื่อชื่อขายอย่างเดียวเนาะ
โอ้คอยจะยอมด้วยว่า
นิ้วให้อย่างเดียว
<laughs> โอ้ยว่ะ
เพราะ พอเยอะเงินสิบพันพอจะจกชื่อเอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอานี่ให้ประตูก่อน ซื้ออันนี้มาต้อนเพิ่นดู
เพื่อนแล้วบ่ แล้วต่อยกันกินตอนแรกว่านี้
ฮะประตู
โดย
นมกับขนม อ่า ไว้กินยาม หิวข้าวแห้งๆ <laughs> โดยโดย
เออแบบผมเคยกัน
อ่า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 
เกิดไฟเด้อน้องดูกัน
ไปเดี๋ยวลูกไปเบิ่งบอกกับเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าอ่าโดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย อ่า
โอเคเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาด่วนมาเมื่อมาล้วนกลับล้วนพี่น้องเอ้ยเท่านั้นกันเนาะ อ๋อผู้ ทรายก็มากองบักใจตัวนี้ก็เฮายังสิชวนมาใส่กันไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอยู่ขอบเขตที่เฮาสิเฮ็ดเฮือนเนาะ โอ้ทางน้องสายฝนมันก็ เออผู้ซอยทางนั้น ผู้มันมาส่งบล็อกอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะ ซอยกันมา อ่าบล็อกนี่แม่นแปดร้อยก้อนพี่น้องเอ้ย
แปดร้อยก้อน
แม่นแปดร้อยก้อน <laughs> เลย เออพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ลงข้างนั้นน้ำบ่อไว้ดิเนาะ มามา สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อโดยทางบ่าวจอนบ่าวแอนเนาะ ว่าเอ่อมื้อนี้มาพี่ทางนี้มื้อนี้เนาะ
แม่น
เอ่อโดยโดย
มานำอ่าบ่แอนเพิ่น
จักก้อนอันนี้นะ
แปดร้อย
ก็เรียกแปดสิบก้อน
โอ้ย
บ่ใช้ผมว่าแปดสิบก้อนอะไรนะเมื่อกี้นี่นะ
แปดสิบก้อน โอ้ยเนาะ เอ่อป้าไว้นี่แหละเขามองเพราะว่ามันก็ถือว่ากว้างแน่หมองนี้พี่น้องเลย พอยังจะเอาเสามาอีกอยู่ อ่าเสากับมันอันนั้น
เอากลับมามื้อนี้เลยบ่
แม่นเสากับมามื้อนี้เลย
เสาก็มามื้อนี้
แม่น เสากับปูนบัดนี้เพิ่นจะเอามา ปูนน่ะเฮาสิเคลียร์ไว้หมองไว้ตารางเพิ่นปูนน่ะย่านฝนตกย่านมันบ่แน่เนาะ
ยันแข็งเนาะ
อ่าย่านมันแข็งอะนะ อ่า โอ้ไวขนาดเนาะมาคือเดียวสิแล้วเลย
เพิ่นมีเหล็กจับได้นี่เหล็กจับขีดแกนๆมันบ่หลุดออกเนาะ
อืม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  อืม
บายมีเหล็กอันนี้เนี่ย
<laughs>
เก็บมือ
บ่กันมือปานใดเนาะ อ่า
แปดร้อยก้อน
รอบบ่ายเพิ่นจะมาส่งเสาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเบิ่งนำกันอีกเสาเฮาเก้าต้น แล้วก็ปูน รอบตอนแลงๆตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ตัวไว้ ทางน้องจะเพิ่นก็ช่วยเต็มที่เลยนี่เนาะ <laughs> โอ้ เด้อน้องสบายดีเนาะจะได้น้องดีใจบ่
สวัสดีเด้อ โดยดีใจ
เออจะได้เฮือนดินดบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า <laughs> ซอยกันไปพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ตัวเก่านี่ตัวเก่านี่ก็ยังอยู่ยังบ่หลายก้อนแต่ว่าเพิ่นก็มาไว้นำ เนาะเนี่ยขอบเขตที่เฮาสิเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย ไอ้แต่ว่ามีลมมื้อนี้เนาะบ่นั่นปานใด เออเมื่อวานนี่โด เมื่อวานนี่แต่สิเป็นลมเมื่อวานนี่ <laughs> เนาะ ก็โพดว่านี่พูดว่าฮ้อนพูดว่าฮ้อนโพ โอ้ยฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ อ่ามื้อนี้ยังว่ามีลมมีแรงเย็นช่วยมาแน่ใครแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มาเที่ยวเที่ยวโอ้ มาเที่ยวที่สองนี่แม่น อ่า เสา เสากับปูน แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเหล็กเขายังบ่ได้สั่งเหล็กมันมีเหล็กเก่าอยู่นะก็เลยเอาไว้ก่อนเนาะ บัดนี้หลังจากที่ว่า อ่าเครื่องของเฮามาครบแล้วเนาะทางเฮาก็สิ อ่าให้ช่างเพิ่นมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมา มาเฮ็ดมาเคิงเริ่ม ลูกย่อมื้อใดเนาะมื้อใดดีงามเฮาก็เริ่มย่อ อ่าก็ถ้ารุ่นนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเอาเอา บ่แตกบ่ ไอ้เดี๋ยวก้อนมันบล็อกมันแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย มันบัดเฮายังไกลเติบอยู่บ่น่ะบัดเฮาออกรถรถก็บ่ ไวเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ มาคราวเดียวลงบุญบันบุญบันสิแล้วแหละ เมื่อกี้นี่ก็พอดีเอาไปจ่ายเงินอันนี้เดี๋ยวสิให้ทางน้อง ตอนแรงนะน้องเนาะ ตอนแรงสิให้ทางน้องสิเพิ่นเพิ่นเอาล้อยู่ไปไว้หม้องเดียวกันเนาะ
ไปไว้บันเดียวเนาะ
อ่ะ แม่นเอาไว้อยู่ไว้หม้องเดียวกันบัดนี้ ตอนแรงๆก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ขอบเขตนี่แหละพี่น้องเนาะหม้องเฮาสิเฮ็ดเรือน ทางแม่เพิ่นว่าบ่อยากให้เฮ็ดจ้อกันปานใดกับเพื่อนหลังนั้นน่ะนะเนาะเอาไว้ประมาณห่างๆเติบแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จัง
เด้อ ไป
ฮะ
เช็ดเบิ่งเลยก็ได้
แปดร้อยกับสิบก้อนบ่ เออเพิ่นแถมมานำพี่น้องเอ้ยเนาะ กันมันมันแตกมันหักกันแหละเพิ่นก็ ขอบใจหลายๆอ่า
คันเลียนคือเฮานี่สบายนับง่าย
อืม
ทางนี่มันก็ตกอยู่สี่ร้อยแล้ว
บ่ ขาย
คันเลียนแบบ
ขาย
มันกระซับกระส่าย
ข้างข้างละสี่ร้อยก้อนเนาะ
แม่น
อ่าโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยเพิ่นเดินทางกลับเมื่อแล้วบัดนี้เนาะในอีกรอบแรงเพิ่นสิมาส่งเสาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ อ่าปูนเอ้ยบล็อกกับแร่ทรายมาพร้อมกันแล้วเนาะ เอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง แม่หลายๆเด้อแม่เด้อเนาะเพิ่นสั่งเครื่องสั่งของมา ให้ทางลุงโจยน้องสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต ขอโทษอยู่พี่น้องเอ้ยลงข้างๆเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ อ่าเครื่องของก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนก็จะได้ขอตัวไปก่อนให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สู่คนขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการช่วยเหลือเข้ามาเบิ่งชมมาโดยตลอดเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สู่คนสบายดี